สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้บ่าวตุ้ยสิพาพี่น้องมายามตุ้มดักกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มายามตุ้มกุ้ง ตอนนี้ก็น้ำขึ้น น้ำขึ้นแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำสีแดงเลย น้ำแดงมาก เห็นบ่ น้ำเซ โอ้ มื้อนั้นมาใส่มอง เอามองบ่ทันพี่น้อง มองไหลน้ำจ่อย เสียไปหัวหนึ่งสองหัวพี่น้องเอ้ย มองแปด เห็นบ่ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเด้ ก็มีคนหาปลาอยู่เด้พี่น้องเด้ เนาะ เฮือสองสามลำ อยู่แถวนั้นก็สิเป็นหินนะพี่น้อง หิน แล้วเป็นแก้ง มันมีแก้งแล้วก็มีหาด อันนี้ มีแต่ผักแถวนี้พี่น้อง มีเป็นผัก ผักบวบขม หรือผักยันหางเนาะพี่น้องเนาะ ที่เคยมาเก็บอยู่ โอเค ไป พาพี่น้องลงเฮือไปเลย <coughs> ตุ้มกุ้งเฮามีอยู่หกหลังพี่น้อง กำลังสิฮอดหลังที่หนึ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิหมานได้บ่ ก็ลองเบิ่งนำกัน หลังนี้ใส่เลิกแหน่นะพี่น้องเอ้ย กกน้ำอีก โอ้ย หลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่ง เห็นอยู่บ่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวแกะยาก มันกกน้ำเนาะ <coughs> ใส่ปอมไว้ ย่านลืม ก็ได้ใส่ปอม <coughs> มา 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 โอ้ย ลองมา โอ้ย <coughs> มีกุ้งอยู่สามสี่ตัว <coughs> มีกุ้งจักโตพี่น้อง กุ้งสามโต กุ้งตัวใหญ่ ปลาน้อยตัวหนึ่ง สองโต นี่กุ้ง น้อย ประมาณปานใด มีกุ้งอันนี้ตัวใหญ่ เอาออกเลยซะ <coughs> หน้าบกบ่ คือว่าบ่ถืกว่ะ โอเค ไปติดตามหลังต่อไปพี่น้อง พี่น้อง หลังที่สอง หมานอยู่บ่หลังที่สอง ฝากความหวัง มันบ่ถืกก็เป็นกับเหยื่อแหละพี่น้อง เพราะบ่าวตุ้ยมัก แบบมันเน่าๆ โพด ปะไว้เบิดมื้อแล้วมันมาแล้วอาหารมันอืดพี่น้อง ไข่ ลองเบิ่งหลังที่สองเนาะ ว่าสิมีผลจั่งใด มีกุ้งอยู่บ่พี่น้อง ปึ๊บ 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 โอ้ย บ่มีคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีปลาน้อย กุ้งสองสามตัวคือเก่า มีปลาสามสี่ตัว กุ้งสองสามตัว บ่หมาน บ่หมานพี่น้องเอ้ย บ่ถืกว่ะ นี่กุ้ง ปลา ปลาก็สิปล่อย โอ้ย โอเค หลังต่อไปพี่น้อง ยามผ่านไปแล้วสามสี่หลังพี่น้อง ได้กุ้งอยู่ประมาณ 10 กว่าโต แต่ว่ามีแต่โตใหญ่ เหลือบ่หลายพี่น้อง บ่ถืก ตัวนี้ก็มีอยู่ นี่ๆ มันคือมีปลาไปตัวนี้ เบิ่งก่อน คือเห็นปลา โอ้ โอ้ มีปลา ปลาสามตัว กุ้งสี่ตัววะ เออ ตัวนี้มีปลาวะ เออ ตัวนี้มี เป็นสัตว์ดิ มีปลาเสย ปลาเขาเว้ยอันนี้ ปลาตัวใหญ่ตัวนี้ อาหารบ่ได้เรื่องปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แก้ตัวใหม่มื้อหน้า มื้อหน้า ขอแก้ตัวใหม่มื้อหน้า โอ้ย เป็นปลาชนิดเดียว ปลามากๆ พี่น้องนะ เอาไปปิ้ง กุ้ง แล้วมีกุ้งพร้อม กุ้งมีแต่กุ้งรุ่นใหญ่พี่น้อง กุ้งไข่เลย นี่ ได้ 10-20 โตอยู่ แต่ว่ามันโตใหญ่นะ ก็ไปป่น ได้ตำแจ่วอยู่เด้พี่น้อง นัวอยู่เด้ อันนะ โอเค เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ได้สรุปผลงานกัน พี่น้อง หลังสุดท้าย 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 สิหมานบ่ หมานบ่ หลังสุดท้าย โอ้ อุกแต่มันมีน้ำนี่แหละ มีอยู่ บ่หลายพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาน้อย กับกุ้งน้อย แต่ไม่เยอะ โอเค พอเทื่อนแล้วบ่าวตุ้ยสิสรุปกุ้งให้เบิ่งเนาะ ได้บ่หลายพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ากุ้งเป็นกุ้งโตใหญ่ๆ แน่ เป็นกุ้งน้ำเซนะ โตใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย โอเค let's go.
มาสรุปกุ้งแล้วพี่น้องเนาะ ได้เท่านี้พี่น้อง ประมาณ 10 กว่าโต 20 เนี่ย บ่ถึงซ้ำ 10 ปลายโต แต่ว่ามีแต่โตใหญ่เติบเลยพี่น้อง เป็นกุ้งน้ำเซเนาะ เฮ้อ ยังเป็นๆ อยู่ สดๆ ใหม่ๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจักโตเนาะ แต่ว่าบ่หลาย โอ้ ขั่วให้เด็กน้อยกิน บ่หลาย